โอ้ย
โฉมหน้าผู้เลอโฉม
สวัสดีค่ะอ้วนซ่าพาฟิน <laughs> แต่คนทำไม่อ้วนนะสวย สุดยอด
เอาเปรี้ยวแล้วค่ะ
สุดยอดก้อยกุ้ง
เอาเปรี้ยวแล้ว เปรี้ยวมาละ
ตรงไหนชิมคะ
เห็นไหม
อืม
เปรี้ยวยัง เปรี้ยวยัง
อืม อร่อยแล้ว
อืมมันเปรี้ยวมันจะอร่อย ปลาเลยบางเอา
อืม
ปลาหินเนาะ จะหยุดไป
ตอนนี้
เริ่มมา
ชิมเยอะจนโดนยกหนีไปแล้วนะคะ
เอาจารย์มาหน่อยเดี๋ยวเรียกพวกผีทียก
ผักกับ
ใส่จาน จาน
อืม ตำมะฮุงโดยเชฟ
มิวไม่กินเหรอลูกมิวกิน ชวนน้องมาเป็นข้าวน้องบอกว่าถ้าน้องกลับบ้านแล้ว
โทรโทรตามมันเลยเหมือนเหมือนที่มันโทรตามเธอเมื่อวานนี่แหละ
บักฮุงซุก
คุมสอบก็เลยนั่งเฮ็ดงานเดี๋ยวมาแล้ว
พี่บอยกินข้างบนแล้วบอก
เออเรียกมา
เหมือนข้างบนเขาจะมีเมนู